ถึงเรื่องใหญ่สถานีประชาชนในวันนี้นะครับผู้ชมฮะพูดถึงนักลงทุนครับสกุลเงินดิจิทัลโอ้โหมีเยอะแยะมากมายนะครับหนึ่งในนั้นคือบิตคอยน์ก่อนหน้านี้นะฮะต่อ1บิตคอยน์นะเป็นล้านบาทครับล่าสุดเนี่ยเกือบ 600,000 บาททีนี้ก็มีผู้ลงทุนสนใจจำนวนมากนะครับและเขาเนี่ยนอกจากไปเทรดเองแล้วหรือฝากคนเทรดแบบนี้ต้องระวังหน่อยแต่ล่าสุดนะฮะก็มีวิธีการที่เรียกว่าเป็นการขุดเหมืองบิตคอยน์ฮะ ล่าสุดครับ DSI ฮะไปตรวจพบว่ามีนักลงทุนที่ลักลอบใช้ไฟหลวงครับมูลค่าความเสียหายเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นหลักร้อยล้านบาทแต่ข้อสงสัยคือว่าเขาทำเพียงคนเดียวไหมหรือมีผู้ร่วมขบวนการด้วยติดตามเรื่องนี้นะครับจากคุณอภิกนาบูราริศนะครับ
อาคารพาณิชย์สูง 3 ชั้นติดกัน 3 คูหาภายในซอยสามัคคี อำเภอเมืองนนทบุรี เป็นเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่ DSI เข้าตรวจค้น หลังต้องสงสัยว่ามีการลักลอบใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อขุดเงินดิจิทัล สภาพอาคารดัดแปลงเจาะฝ้าเพดานเพื่อต่อสายไฟตรงโดยไม่ผ่านหม้อแปลงไฟฟ้าทำให้ค่าไฟไม่ถูกคำนวณตามจริง เมื่อเข้ามาในตัวอาคารพบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ใช้ขุดเงินสกุลดิจิทัล แต่ละอาคารมีเครื่องขุดจุดละ 100 เครื่อง DSI ใช้ชื่อปฏิบัติการครั้งนี้ว่ายุทธการปราบโกงสายฟ้าฟาด เริ่มจากได้รับคำร้องเรียนว่ามีการลักลอบตั้งเหมืองขุดเงินดิจิทัล โดยเฉพาะบิตคอยน์แบบผิดกฎหมาย จึงสืบสวนจนพบจุดต้องสงสัยจำนวนมาก กระจายอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล 41 จุด นอกจากนี้การขุดบิตคอยน์ใช้ไฟฟ้าจำนวนมากขนาดเท่าโรงงานอุตสาหกรรม และยังพบการเจาะฝ้าเพดานเพื่อระบายอากาศ เพราะเครื่องขุดบิตคอยน์ถูกเปิด 24 ชั่วโมง ทำให้เกิดความร้อนเสี่ยงไฟไหม้ เจ้าหน้าที่พบความผิดปกติ เพราะแต่ละแห่งต้องเสียค่าไฟฟ้าประมาณเดือนละ 500,000 บาท แต่พบว่าจ่ายค่าไฟจริงเพียงแห่งละ 300 ถึง 2,000 บาทเท่านั้น ทำให้การไฟฟ้าเสียหายกว่า 20 ล้านต่อเดือน หรือปีละ 300 ถึง 500 ล้านบาท ขั้นตอนต่อไปจะตรวจสอบกับกรมศุลกากรว่าเครื่องขุดเงินดิจิทัลนำเข้าราชอาณาจักรไทย โดยผ่านพิธีการทางศุลกากรโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ หากพบความผิดที่เป็นคดีพิเศษจะดำเนินการต่อไป
ต้องแยกแยะนะระหว่างการลงทุนนะกับสกุลเงินดิจิทัลนะกับเรื่องของการทำความผิดกฎหมายไม่พอฮะตรงนี้เนี่ยมีความเสี่ยงเหมือนกันที่บอกว่าลักลอบใช้ไฟและอาจจะใช้ได้มากถึงเนี่ยขนาดโรงงานอุตสาหกรรมมันต้องมีตัวแปลงอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอหาคำตอบกันด้วยนะครับ
การหาคำตอบหรือว่าความคืบหน้าทางคดีต้องถามท่านนี้เลยค่ะพันตำรวจโทเฉลิมชนอุณหเสรีท่านเป็นรองผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศแล้วก็รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทเฉลิมชน อุณหเสรีครับ
ค่ะท่านคะเรื่องนี้ประชาชนตั้งข้อสังเกตหลายประเด็นเหมือนกันหลังจากที่มีการเปิดโปงขบวนการนี้ได้แล้วจะมีการขยายผลหลังจากนี้อย่างไรต่อไปคะท่านคะ
ตามคำสั่งของท่านอธิบดีไตรยฤทธิ์นะครับท่านอธิบดี DSI เนี่ยท่านสั่งให้ขยายผลในทุกมิติ ว่าการกระทำความผิดตรงนี้เนี่ยมันมีฐานความผิดตรงไหนบ้างนะครับ ในขณะนี้เนี่ยเราพบว่ามีพยานหลักฐานโดยชัดแจ้งเนี่ยเกี่ยวกับการลักทรัพย์ของทางราชการกระแสไฟฟ้า ในเวลากลางวันและกลางคืนต่อเนื่องกันเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ในขณะที่ทำการตรวจค้นนั้นเนี่ยและตรวจยึดสิ่งของที่เป็นเครื่องขุดเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับหรือที่เรียกโดยง่ายว่าบิตคอยน์เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยท่านได้กรุณามาร่วมตรวจค้นกับเราด้วยแล้วก็ให้ความเห็นว่าเครื่องบิตคอยน์เนี่ยมันมีลักษณะที่ อาจจะนำเข้ามาจาก ต่างประเทศ นะครับแล้วก็จะมีแค่บางส่วนนะครับจากที่ท่านผู้อำนวยการทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ท่านได้กรุณาส่งผลการตรวจเร่งด่วนมาให้เนี่ยพบว่ามันมีสองแบบก็คือแบบที่ประกอบในไทยก็มี แล้วก็แบบที่มาทั้งแพ็กเกจชุดใหญ่ก็ดีดังนั้น ในการขยายผลเนี่ยเราจะต้องพิสูจน์ความผิดก่อนว่าในการกระทำของผู้ที่กระทำผิดในฐานะเป็นเครือข่ายกระทำผิดนี้เนี่ยผิดในข้อหาใดกฎหมายใดอย่างไรหรือไม่ นะครับทั้งนี้แล้วเนี่ยจะมีการขยายผลในเรื่องความผิดที่หากพบว่ามันเกี่ยวข้องกับการ ฟอกเงินเนี่ยนะครับจะนำไปสู่การดำเนินคดีถึงขั้นยึดทรัพย์ตามนโยบายของผู้ใหญ่ของกระทรวงยุติธรรมด้วยครับ
ครับท่านรองครับการขุดบิตคอยน์ในรอบนี้เนี่ยและไปตรวจพบว่ามีการจ้ำสายไฟฮะมีเจ้าหน้าที่รัฐไปเกี่ยวข้องด้วยไหมครับ
ในการที่เราไปทำการตรวจค้นแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ของการไฟฟ้านครหลวงที่ส่งคนมาร่วมตรวจค้นนะครับ ได้มีการ เปิด สิ่งที่อำพรางไว้ในบริเวณที่มีการสถานที่ขุดบิตคอยน์ทั้งหมด 41 แห่ง มีการจ้ำไฟต่อตรงโดยกระทำในลักษณะที่เป็นผู้ที่มีอาชีพทางด้านไฟฟ้า
อืม
นะครับจากการสืบสวนเนี่ยพบว่าอาจจะมีหลักฐานเกี่ยวพันกับบางคนที่ นอกลู่นอกทางนะครับ
อืม
ยังฟันธงไม่ได้ว่าเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับใดอย่างไรนะครับตรงนี้อยู่ในประเด็นของการสืบสวนครับ
ค่ะท่านครับผู้ก่อเหตุตอนนี้จากการขยายผลไปแบบคร่าวๆแล้วมีคนไทยแน่ๆอย่างที่ท่านพูดมีชาวต่างชาติเข้ามาเอี่ยวเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
จากพยานหลักฐานณเวลานี้เนี่ยคนที่เป็นแอดมินเป็นคนไทยแน่นอนนะครับเราได้ทำการสอบปากคำไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ พยานหลักฐานที่เราได้จากการสืบสวนมาก่อนหน้าที่จะเข้าทำการตรวจค้นเนี่ยเราทราบว่ามีนายทุนที่อยู่เหนือชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งอย่างแน่นอนซึ่งเป็นคนไทย
อืม
นะครับ มีการทำในลักษณะที่เป็นเครือข่ายแบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็รับประโยชน์กันหลายทางแล้วก็มีการเปลี่ยนผลประโยชน์ไปในรูปแบบอื่นด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนเนี่ยยังไม่พบว่ามีคนต่างชาติ มามีส่วนเกี่ยวพันกันในลักษณะของการสั่งการในลักษณะตัวการแต่ว่า ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นของการสืบสวนทิ้งเนื่องจาก เครื่องขุดสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องที่จำนวนมากเนี่ยนำเข้ามาจากต่างประเทศ
อืม
ซึ่งมันมีข้อสงสัยอยู่ประเด็นที่ว่าหากไม่ได้มีการสำแดงไว้ในการนำเข้า ก็มีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจจะมีการลักลอบนำเข้ามาด้วยซึ่งจะมีความร่วมมือจากต่างประเทศหรือไม่อยู่ในประเด็นของการสืบสวนต่อไปครับ
อืม ครับท่านรองครับแล้วตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าพอไปตรวจพบว่ามีการจ้ำไฟกันแล้วก็ใช้ไฟกันแบบว่าทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะฮะมีความเสี่ยงเรื่องเกิดไฟไหม้นี้คือมันจะมีผลกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงยังไงครับเพราะเคยเห็นข่าวเหมือนกันว่าเหมืองขุดบิตคอยน์บางพื้นที่เนี่ยเกิดเหตุไฟไหม้เพราะว่าความร้อนจากพวกเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างนี้ตรงนั้นเนี่ยคือว่า มีส่วนเกี่ยวด้วยไหมฮะตรงนั้นนะฮะ
ต้องเรียนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงครับ
อืม
ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยท่านสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้จะพบว่ามีเหตุเพลิงไหม้จากการขุดบิตคอยน์เนี่ยทั้งที่ปากเกร็ดที่นนทบุรีและก็ทั้งที่เชียงใหม่นะครับ ในการที่เราทำการตรวจค้นเนี่ยที่หน้างานเนี่ยเราจะพบว่าบริเวณที่ตั้งของเครื่องขุดบิตคอยน์เนี่ยมีความร้อนสูงมากเป็นอุณหภูมิที่สูงมาก
อืม
และผู้กระทำความผิดเนี่ยมีเจตนาอำพรางปิดบังก็คือ
อืม
มีการเอาฉนวนมาปิดกั้นทางด้านฝาผนังด้านข้างนะครับเพื่อกันความร้อนแล้วก็วิธีการที่ผู้กระทำผิดทำเหมือนกันคือ
อืม
เขาจะเปิดหน้าต่างด้านหลังอาคารแล้วก็ด้านหน้าอาคารให้อากาศไหลเวียนตลอดเวลาเครื่องทำงานตลอดเวลา ในขณะที่ทำการตรวจค้นนั้นเนี่ยอากาศร้อนมากร้อนผิดปกติมากนะครับตรงนี้เนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ตามพรบควบคุมอาคารนะครับ
อืม
ในการตรวจค้นบางจุดเนี่ยได้รับความกรุณาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านมาตรวจด้วยตัวเองด้วยตัวท่านเองเลยนะครับในการตรวจค้นที่ถนนสามัคคี
อืม
ซึ่ง เป็นการตรวจค้นที่พบเครื่องขุดบิตคอยน์ในหนึ่งแหล่งเนี่ยประมาณ140ประมาณ120เครื่องนะครับ มีความร้อนสูงมากแล้วก็ด้านข้างที่ติดกับทาง ที่ขุดบิตคอยน์เนี่ยเป็นร้านแก๊สนะครับก็เป็นความโชคดี ที่ถือว่าเราได้ค้นก่อนได้เจอก่อนครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยอาจจะเกิดเหตุที่ไม่อาจจะคาดคิดได้ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยที่ควรจะต้องเฝ้าดูระวังด้วยครับว่าคนที่กระทำความผิดตรงส่วนนี้ มักจะทำการเช่าสถานที่ที่เป็น อาคารพาณิชย์ เหตุเพราะว่ามันจะมีสายไฟ4สายนะครับเป็นสายไฟ3เฟสเนี่ยมันดึงเข้าบ้านได้โดยง่ายนะครับแล้วก็ทำฝ้าปิด
อืม
เพื่อให้ดูอำพรางนะครับแต่ว่าในการตรวจค้นทั้ง 41 จุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยได้ทำการรื้อฝ้าแล้วเนี่ยมีการต่อตรงทุกจุดนะครับ
อืม
มีเพียงแค่ 1-2 จุดเท่านั้นที่มีร่องรอยว่าได้มีการถอดออกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะท่านคะช่วย